สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้พอจับมือถือได้ก็ขอมาถ่ายเองนะ ไม่มีทีมงานทำ production นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสีรถ Camry นะครับ อยู่สีหนึ่งมีเฉพาะในรุ่นท็อป Hybrid Premium Luxury เท่านั้นนะครับ คันนี้เนี่ยสีภายนอกจะเรียกว่าสี Burning Black แล้วก็จับคู่ภายในเป็นสีเบจมีเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ สีนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ แต่มีพิเศษเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันว่า ลักษณะของสีเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะของสีเนี่ยเขาจะออกแบบม่วงๆนิดนึงนะครับม่วงๆนิดนึง เวลาที่อยู่ในที่ร่มเนี่ยก็จะออกโทนดำ เนี่ยอย่างนี้จะออกโทนดำนะครับ จะออกโทนดำเลยนะครับ แต่เมื่อเวลาที่ โดนแดดออกแดดนี่มันจะออกโทนม่วงๆอย่างนี้นี่เห็นไหมชัดเจนเลยออกโทนม่วงๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะออกโทนม่วงๆแบบนี้ ซึ่งสีเนี้ยมันก็ไม่ใช่สีใหม่ ซะทีเดียว มันมีใน Toyota Vellfire มาก่อน แล้วก็ Camry โฉมนี้เนี่ยที่เป็นรุ่นก่อน Minor Change ก็มีมาก่อน ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ รหัสของโค้ดสีเนี่ยคือจะเป็นรหัส 222 เป็น Burning Black เนี่ยดูที่กระดาษคาคุไดเฮียวนี่ก็ได้ นะครับ Color Name Burning Black นะครับ รหัสสีของเขาจะเป็น 222 เห็นไหมด้านล่าง Color Code 222 คันนี้เนี่ย จะเป็นสีที่ จับคู่กับภายในที่เป็นสีเบจอันเนี้ยชัดๆเลย อันนี้ชัดๆเลยเห็นไหมครับสีม่วง สวยนะ แล้วก็ข้างในมันเป็นแบบเป็นเม็ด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 เป็น metallic เนี่ยยิบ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 ไปหมดเลย สวยสวยสวย คันนี้ก็จับคู่ภายในสีเบจนะครับจับคู่ภายในสีเบจ นะครับ หรูหราสำหรับคนชอบภายในสีสว่างๆนะครับ แล้วก็นี่ที่เสาประตูก็จะมีบอกนี่คันนี้ผลิตเดือนมีนา 2022 ก็คือผลิตเดือนที่แล้วนี่ นี่ Color Code 222 เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูชมดูภายใน ไหนๆก็เปิดดูละ นี่ คันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นท็อป Camry Hybrid Premium Luxury นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นท็อปมันจะมีในส่วนของตัวสวิตช์ปรับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ พวกนี้เห็นไหมเป็นดิจิตอลเบาะปรับเอนได้ 10 องศา นี่ ดูนะดูนะ ผมปรับนะเอน ซึ่งปกติเนี่ยรถ ญี่ปุ่นทั่วๆไปเนี่ย มันจะปรับเอนได้เนี่ยก็คือ จะต้องเป็น Camry ตัวนี้เท่านั้น แล้วก็มี Lexus แต่ก็เป็นรุ่นสูงๆหน่อย นะครับ แล้วก็ภายในนี้คือการตกแต่ง อุปกรณ์ที่ให้รู้ว่าเป็นรุ่นท็อป ก็คือจะมีตัวนี้ด้วย Seat Ventilator ก็คือเป็นพัดลม ระบายอากาศที่เบาะคู่หน้า นะครับแล้วก็เครื่องเสียง JBL นะครับ11ลำโพง นะครับ อันนี้คือให้รู้ว่าเป็นรุ่นท็อปแน่ๆที่เห็นชัดๆเพราะภายนอกมันเหมือนกันหมดเลย นะครับไฮบริดทั้งสองรุ่นเหมือนกันหมดเลยนะครับราคาต่างกัน 150,000 บาท แล้วก็ในส่วนของกล้องมองรอบคัน360องศา นะครับคันนี้มีกล้องมองรอบคัน360องศาด้วย อันนี้ถ่ายสดเลยนะถ่ายสดนี่มีกล้องด้านข้าง ใต้กระจก มีกล้องด้านหน้า นี่ นะครับ ถ่ายสดเลยวันนี้ถ่ายสด ไม่มีการตัดต่อ จะเห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูกล้อง นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง HUD Head Up Display จอแสดงความเร็วและข้อมูลต่างๆบนกระจกบังลมหน้าเวลาที่เราขับ ก็มีพอรุ่นท็อป กล้องกดตรงไหน กดตรงนี้ ก็จะเป็น surrounding ให้ดูก่อน ดูเช็คดู รอบๆดูรอบๆด้านรอบๆดู รอบๆด้าน นี่คือจะเป็นกล้องมองรอบคัน360องศาที่มีใน Camry แล้วก็ เลือกสีรถได้ อย่างคันนี้สีดำ เราก็เลือกได้ ต้องเข้าเกียร์ D พอเข้าเกียร์ D เสร็จปุ๊บเห็นไหม มันจะมี ภาพของกล้องขึ้นมาแบ่งเป็น2จอ ปึ๊บ สัญลักษณ์ตัวนี้ คือถ้ากด เส้นจะหายไป ปิดเส้น กล้องเปิดปิดออโต้ กล้องจะทำงานเวลาที่ความเร็วต่ำกว่า15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเกินจากนั้นมันจะตัด นะครับมันจะตัดเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เขาจะให้คนขับเนี่ย concentrate กับการขับขี่ มองที่ด้านหน้านะครับมองที่ด้านหน้า โอเคก็มารีวิวสั้นๆให้พวกเราดูนะครับว่า ในส่วนของตัว สี Burning Black เป็นยังไงก็เลยคันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยก็เลยพาดูทีเดียวเลยว่าออปชั่นมีอะไรบ้าง เบอร์หนึ่งพอเบอร์หนึ่งพอ หนาวหนาวแล้วปวดฉี่ โอเค